ครูจะต้องทำฟอร์มผลงานประเมินซัพพลายเออร์ที่เรียกว่า Supplier Evaluation มันจะเริ่มยังไงที่มันง่าย3ข้อนี้คุณต้องเริ่มแน่ๆกำหนดหัวข้อที่คุณจะประเมินซัพพลายเออร์นั้นขึ้นมาซะว่าคุณจะประเมินเขาเรื่องอะไรดูเขาเรื่องอะไร 2 คุณต้องกำหนดคะแนนให้แต่ละหัวข้อกำหนดคะแนนให้แล้วคุณก็ต้องมีกำหนดคะแนนที่เขาได้องค์รวมว่าผ่านกี่คะแนนสมมติ 80% ผ่านในทุกหัวข้อเนี่ย average แล้ว 80% ผ่านคุณก็ต้องมีกำหนดแบบนี้แล้วก็ 3 คุณต้องกำหนดกฎเกณฑ์ของการประเมินนั้นที่เรียกว่า criteria กำหนดมันขึ้นมาว่าเฮ้ยแต่ละหัวข้อที่คุณประเมินเขาน่ะที่คุณบอกว่าเฮ้ยไอ ส่งของตรงเวลาเนี่ยคุณให้100คะแนนแล้วใน100คะแนนนั้นนะมันมีเกณฑ์ยังไงไปวัดว่าได้100คะแนนนั้นคุณต้องทำแบบนี้ขึ้นมาครูพูดแบบนี้คุณก็งงเป็นไก่ตาแตกถ้าครูไม่ทำให้ดูเอาเป็นว่าครูจะอธิบายให้คุณเข้าใจเนาะในเรื่องวิธีทำถ้าคุณจะเอาฟอร์มอะไรไปใช้จริงเลยไม่ต้องคิดหัวข้อให้ปวดหัวคุณไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างคุณจะได้ทั้งฟอร์มและหัวข้อจริงๆที่เขาใช้วัดผลในงานจัดซื้อไปใช้เลยครูทั้งอธิบายทั้งยกตัวอย่างทั้งให้ฟอร์มจริงคุณไปใช้งานไม่ต้องคิดให้ปวดหัวแต่อันเนี้ยถ้าคุณจะไปทำเองเดี๋ยวครูจะบอกคุณ คุณต้องกำหนดหัวข้อใช่ป่ะเมื่อกี้ครูบอกอย่างเช่นคุณจะดูซัพพลายเออร์ในเรื่องอะไรเรื่องส่งของตรงกำหนดเวลาเรื่องของเขาคุณภาพดีไม่ดีที่ส่งมาให้เราสมมติยกตัวอย่างแค่2ข้อนี้ใช่ป่ะ วัตถุประสงค์ที่คุณจะประเมินซัพพลายเออร์คืออะไรคุณเคยนั่งคิดป่ะ มันคือการดูว่าซัพพลายเออร์เจ้านั้นบริการเราตามข้อกำหนดของบริษัทเราหรือเปล่าข้อกำหนดก็ตามที่เรากำหนดขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยที่ครูบอกว่าเฮ้ยกำหนดหัวข้อก็คือส่งของ on time ของเขาคุณภาพดีนะอ่ะคุณแบบนี้เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นก็มาให้คะแนนมันอ่ะส่งของ on time แน่นอนเราต้องการที่ 100% ส่งของคุณภาพดีเราก็ต้องการที่ 100% เราใส่ 100% แต่ละข้อไว้เลยแล้วเราก็มากำหนดเกณฑ์ที่เรียกว่า criteria เอายังไง อย่างเช่นส่งของตรงกำหนดเวลาใช่ปะ ถ้าเขาส่งของตรงกำหนดเวลาทุก PO เลยได้ 100% แบบนี้การประเมินผลงานซัพพลายเออร์ส่วนใหญ่ก็ 1 ปีครั้งหรือบางที่ก็ 6 เดือนครั้งแต่ที่ครูทำมา ส่วนใหญ่เลยจะ 1 ปีครั้งนะเขาก็จะเอาประวัติการซื้อของซัพพลายเออร์ทั้งหมดมาดูประวัติการซื้อประวัติการรับมาลบกันประวัติการซื้อคือที่กำหนดการส่งของที่เราได้คุยกับซัพพลายเออร์ครั้งแรกที่โชว์ใน PO ใช่ปะลบ การรับสินค้าคือใบรับ การรับที่ store หรือว่าที่เรารับเข้าระบบ เอาวันที่รับกับวันที่กำหนดส่งของ วันที่กำหนดส่งของตั้งลบวันที่รับ ก็จะเห็นแล้วว่าซัพพลายเออร์ส่งตรงไม่ตรง ไอ้ตรงนี้แหละ เราก็ต้องมาทำเป็นเกณฑ์ เราก็ต้องมาวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติเขาส่งตรงทุก PO เลยก็ 100%ไม่ต้องเอาอะไรมาถัวเฉลี่ย แต่ถ้าเขาส่งไม่ตรง เราก็ต้องมาวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น ในปีนั้นเจ้า A ส่ง PO คุณเปิด PO เขา100ใบ เขาส่งตรงแค่ 90 ใบ ไม่ตรง 10 ใบ ไอ้เนี้ยคุณต้องถัวเฉลี่ยออกมาให้มันรู้ว่าเขาได้กี่เปอร์เซ็นต์ คุณจึงเอาคะแนนไปหยอดไว้ แล้วแต่ละข้อก็ทำแบบเนี้ยเอาคะแนนไปหยอดไว้ ได้ผลทุกข้อที่คุณตั้งค่อยไปเอเวอเรสให้รู้ว่ามันได้กี่เปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้มันลึกแล้วมันต้องใช้เวลาในการทำ ครูถึงบอกว่าครูต้องทำโชว์ให้คุณดู คุณถึงจะเห็นมันถึงจะชัดเจน ดังนั้น ครูบอกคุณเลย คุณเป็นผู้บริหารผู้จัดการเข้าไปเอาความรู้ในนั้น มันไม่ใช่แค่ความรู้ คุณได้ทั้งของจริงไปใช้งาน ไม่ต้องมานั่งปวดหัวคิด เนี่ยครูแค่อธิบายให้คุณฟัง คุณยังบอกโหครูโคตรปวดหัวเลย คุณเอาเวลาอันมีค่าของคุณไปทำงานอื่นที่มันมีมูลค่ามากกว่านี้นักไปทำ อันนี้ครูย่อยมาให้คุณแล้ว ไปเอาความรู้คุณใช้เวลา ไม่ถึง 3 วันในการเรียนคอร์สของครูคุณรู้ทุกเรื่องในงานจัดซื้อ เพราะในนั้นครูรวบรวมองค์ความรู้ทุกอย่างที่ครูได้ทำมาประสบการณ์ 20 กว่าปีครูย่อยอยู่ในนั้น ไปเอาความรู้ซะ มันเทียบไม่ได้กับเวลาที่คุณเสียไปเลย ที่คุณจะต้องเอาไปสร้างมูลค่าตัวเองมากกว่านี้ ไปเอาความรู้แล้วไป เอามาวางในระบบบริษัทซะอ่ะ อันเนี้ยคุณพอจะเห็นแนวทางเนาะเนี่ยครูอธิบายให้คุณครูว่าชัดละ คุณลองเอาไปตั้งต้นทำดู ถ้าคุณจะลองทำครูขอให้คุณ เรียนรู้ให้เยอะเติบโตให้มาก ครูขอให้คุณโชคดีเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ